วันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ว่าโคตรเซ็ง นะโคตรเซ็ง <coughs> ขยับแว่นก่อน แว่นตาก็ หายไป นะไปได้แว่นมาก็คือว่า เป็นแว่นที่ว่ามีอยู่แล้วเตรียมพร้อมไว้แล้วแต่ว่า มองอะไรไม่เห็นเลยนะ อันนี้ไอ้ตรงจุดที่หายน่ะ คือว่ามันมี เงินก็ไม่มากหรอกมันแค่ประมาณสัก หกสิบบาทหรือห้าสิบบาทเนี่ย มันยังหาย นะทุกวันนี้ก็อะไรที่แย่ๆนะ วันนี้เราไม่ไม่คุยถึงเรื่องนั้นนะแต่เรามาคุยกันเรื่องใหม่ นะ อันนี้นี่คือ ประมาณนี้ตอนนี้เสร็จประมาณนี้นะเนี่ย เนี่ย แล้วก็หาง อ่าประมาณนี้นะ รู้สึกว่าดีใจมาก ดีใจมากตรงที่ว่า นะ เราคิดว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย เราขอว่าเป็น รากของตะโกนะ แต่ว่าไปเจอ ไปเจอคนที่เอามาให้ เป็นรากตะโกจริงๆนะอันนี้เป็นรากตะโก นะ รากตะโกแล้วเป็นแบบนี้ นะ ตอนนี้ก็เลย รู้สึกว่ามีความดีใจแล้วก็ เอามาสร้าง อีกไม่นาน เสร็จ นะเรียบร้อยอันนี้ปั๊บ พอเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้คือว่าไอ้ตัวที่ว่าเป็น รากไม้รากอะไรก็ได้ นะรากรากอะไรก็ได้ สารพัดที่ว่าจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นรากตะโก รากตะโก วันนี้ก็เลยรักมากเลยนะเอามาทำเพราะว่าคนก็ไปไปมีความเชื่อแล้วก็มีความชอบนะ ในเรื่องของ อ่าสิ่งที่ว่าเป็นมงคล นะ อันนี้คือว่าไปครั้งแรก อันนี้เป็นการบอกเล่านะแต่ว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วนะ อย่างนี้มันออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยไปเจอน้ำเซาะน้ำเซาะ น้ำเซาะแล้วก็เหลือแต่ เพียงอย่างนี้ไอ้ตรงปากมันเนี่ย อันนี้เป็นหัว นะตรงนี้ก็คือว่ามันอยู่อย่างนี้แหละ นะ อยู่ แบบของมันแหละตามธรรมชาตินะ อยู่แบบนี้ออกมาแล้วก็ แกเลยไปตัดเอาตรงนี้ แล้วก็เอามา แต่ว่าอันนี้ มันเป็น ถ้านับอายุแล้วก็หลาน หลานที่ว่าเจอ สิ่งนี้ มาก่อน ตอนนี้หลานก็คือว่ามันเข้าสี่สิบนะสี่สิบปีประมาณนั้น อันนี้อยู่นานขนาดไหนอยู่นานมากเลยนะ ตอนนี้ก็เลยมา หลังจากที่ว่ารู้ว่าเป็นที่มาที่ไปอะไรเรียบร้อย น้าไปก่อนเอาให้ ก็เลยมาขัดตอนแรกมันเป็นดำดำหมดเลยนะ เป็นรากไม้หมดเลยดำดำหมดเลย อันนี้มาขัดเรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้นะขัดแล้ว ต่อไปก็ลงสี นะ ลงสีว่าแต่ว่ายังไม่รู้เลยอันนี้ว่า จะให้เป็นงูอะไรดีเนี่ย นะ จะให้เป็นงู งูอะไรงูดินไหม หรือว่าจะเป็นงูเหลือม นะ นะอันนี้ก็พร้อมถ้าเป็นงู ไอ้งูดิน มันก็ยาวนะ งูดินเนี่ยนะ ถ้าเป็นงูเหลือมก็จบเลยวันวันพรุ่งนี้วันเดียว นะ นี่ก็ประมาณนี้ มันเป็นอะไรที่ว่า ฟุกมาก นะ คือว่าไปเจอรากไม้เนี่ยไปเจอรากอะไรแล้วแต่มันเป็นอะไรที่ว่ามัน อ่าธรรมชาติธรรมดาแต่นี่เป็น เป็น อ่าตะโก นะ อันนี้เป็นรากตะโก นะ เพราะฉะนั้นไม่มี อันนี้คือว่าเป็นชิ้นเดียว ชิ้นเดียวในโลกนี้ที่มี เป็นแบบนี้ นะ นะ แบบนี้ชิ้นเดียวในโลกนี้ที่ที่มีนะ หาไม่ได้หรอก หาไม่ได้เลยแล้วก็ดีใจมากที่ ไปได้มานะ อันนี้เป็นสุดยอด อะไรอย่างหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่เป็นสุดยอดคือว่าเป็นตะโก รากตะโก รากตะโกนี่ก็คือว่าไอ้ต้นตะโกนะ จะบอกให้ว่า เป็นคนจีนนะเออเป็นคนจีน ก็คือเขาเรียกว่า อ่าเป็นพญามังกรทองนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าใครอยากได้ <coughs> มา แต่ว่าไม่ถูกนะ ไม่ถูกอันนี้แพง เสร็จแล้วก็ทำเอาไว้เนี่ย อันนี้คือมาจากต้นพญามังกรทอง งามไหม นะ ชิ้นเดียวในในโลกนี้ไม่ไม่มีอีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นคนจีนที่ว่าอยากได้ สิ่งเหล่านี้ อ่าบอกเราได้เลยแต่ว่าคนไทยไม่มีอ่ะคนไทยคนไทย อ่าไม่ใช่ว่าคนไทยไม่มีเงินนะคนไทยเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำนะ ตกแย่ลงไปมาก เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ เดี๋ยววันที่เรียบร้อยแล้วนะ วันนั้นจะบอกว่า เท่าไหร่ นะ อันนี้ วันนั้นถึงจะบอกแต่ว่า เข้ามาได้เลยตอนนี้จองได้เลย จอง จองได้เลยแต่ว่าอาจจะเกินความคาดคิดเพราะว่ามันไม่มีนะไม่มี สิ่งเหล่านี้ไม่มีเกิดขึ้น นะไม่มีเกิดขึ้น แล้วก็ไม่มีใครได้เลยอ่ะ นะไม่มีใครได้เลย เราก็ถึงแม้ว่า จะอย่างไรก็ตาม เราก็ไม่อยากให้นะเออบอกตรงนะเราไม่อยากให้นะสิ่งเหล่านี้ เราไม่อยากให้ แต่ว่า อันนี้เราให้ นะเราให้ แต่เราบอกว่า ต้องคิดถึงด้วย สิ่งที่คุณได้ไปคุณเป็นคนร่ำคนรวยหรือว่าเป็นเศรษฐีอะไรก็ตามนะ นะ ไอ้ส่วนหนึ่งที่ว่ามาให้เราน่ะ เราบริจาค นะช่วยช่วยเหลือคน ถ้าคุณจะเอาไปแบบว่าไปหมักไปหมมไปอะไรก็แล้วแต่ นะ หมดประโยชน์ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องช่วยเราทำบุญด้วยนะ ช่วยเราทำบุญด้วยกับสิ่งเหล่านี้ที่ว่าเราให้นะ ช่วยเราทำบุญด้วยทำกับวัดวัดไหนก็ได้ เราเอาทุกวัด นะทุกวัด แล้วก็กับกับคนเราช่วยคนนะเออกับคนช่วยคนด้วยนะอันนี้เพราะฉะนั้น สิ่งที่เห็นนี้ เป็นสิ่งที่ว่า มันมีชิ้นเดียวในโลกนี้เพราะฉะนั้นก็คือว่า สิ่งเหล่านี้น่ะที่เห็นน่ะราคาแพง ราคาแพงบอกตรงๆนะแต่ว่าไปทำบุญไปทำบุญกันนะ อ่าอันนี้ก็คือว่า เดี๋ยวจะทำเสร็จแล้วเนี่ยเอามาเนี่ย ก็คือว่าใครอยากทำบุญใครอยากทำอะไรก็ทำไป นะเป็นคนไทยก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะ เอาทำบุญนะเอาเงินนี้ไปทำบุญไปทำอะไรเนี่ย แล้วก็ ทุกอย่างที่ว่า มีคนเดือดร้อน นะแต่คงไม่ไปถึงขนาดนั้นหรอก คนไทยมันใจคับแคบนะ ใจคับแคบนู่นนี่นั่นอะไรโอ้สารพัดแต่ว่าอันนี้สำหรับคนจีนเลยนะคนจีน คนจีนสั่งมาได้เลยครับนะ เนี่ย ใครจองก่อนได้ก่อน แต่ว่าผมประเมินราคา ตามค่านะ นะเพราะว่าไม่มี ในโลกนี้ไม่มีนะประเทศไทยนี้ไม่มีนะอันนี้มีแต่ไอความที่มีน่ะ มันก็ดันไปเป็นว่า มันเป็นต้นตะโกเออรากตะโกเพราะฉะนั้นไอ้ตะโกนี้น่ะเออมีคนต้องการเยอะ เขาเรียกว่าพญามังกรทองครับเนี่ยพญามังกรทองนะอันนี้เพราะฉะนั้นก็เลยให้ดูนะ เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นติดตามครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลัง